ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยหก ปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา นอกจากจะเป็นสถาบันการศึกษาที่ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพเพื่อไปรับใช้สังคมแล้ว ณ สถานที่แห่งนี้ก็เปรียบเสมือนบ้านหลังใหญ่ที่ให้ร่มเงา ให้โอกาส มอบประสบการณ์ อาชีพ และการศึกษาให้กับผู้คนมาอย่างยาวนาน
ดิฉันอาจารย์ดรโชติการติชริยกุลนะคะ เป็นรองคณบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ มหาวิทยาลัยของเรานะคะ ก็ดำรงมาจนถึง หนึ่งร้อยหก ปีแล้วนะคะ ก็ดิฉันซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนะคะ ก็ขออวยพรให้มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาของเรานะคะ อยู่เคียงคู่กับนิสิตนักศึกษาชุมชนท้องถิ่นไปอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็ทำให้เกิดความยั่งยืนทั้งกับมหาลัยเราเองรวมถึงชุมชนท้องถิ่น และก็เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงในระดับประเทศและก็นานาชาติต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือป้าจีนะคะ อยู่อาคารสอง สิบปีแล้วค่ะ ก็อยากให้ราชภัฏของเราผลิตนักศึกษาที่มีคุณภาพให้กับประชาชนของเราไปนานๆนะคะ
สุวิทย์เพ็งทิพนางครับ ตัวแทนบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา เนื่องในวาระ หนึ่งร้อยหก ปีมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ขอให้มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น เป็นมหาวิทยาลัยแห่งโอกาส เป็นมหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้ เป็นมหาวิทยาลัยที่จะเป็นที่พึ่งให้กับชุมชนท้องถิ่น ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพของประเทศ เพื่อที่จะออกไปพัฒนาสังคมท้องถิ่นและประเทศชาติต่อไปนะครับ
สวัสดีครับข้าวแกงร้านลุงนะครับ ในวาระครบ หนึ่งร้อยหก ปีของราชภัฏสงขลานะครับ ขออวยพรให้มหาลัยของเรานะครับ ประสบแต่ความสำเร็จนะครับ มีความเจริญนะครับ รุ่งเรืองตลอดไปครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะก็เป็นตัวแทนนักศึกษานะคะ ก็ขออวยพรให้มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะ อยู่คู่ประเทศไทยแล้วก็ภาคใต้ไปนานๆนะคะ มอบความรู้ให้กับน้องๆ และก็รุ่นต่อไป ยาวนาน หนึ่งร้อย ปี สองร้อย ปีค่ะ
หนึ่งร้อยหก ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา สถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น
ศาสตร์พระราชา มาสืบสาน เพื่อยกระดับด้านการศึกษา พัฒนา